ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ผีหัวขาด เรื่อง ซ่อนเงื่อนตาย บนเส้นทางสายเปลี่ยวที่สองฟากฝั่งถนนกว่าจะมีแสงจากเสาไฟสักต้นก็ทิ้งระยะห่างกันถึง5 กิโลเมตรบ้านเรือนผู้คนอาศัยยิ่งไม่ต้องพูดถึงนานๆทีถึงจะปรากฏให้เห็นสักหลัง มึงแน่ใจนะไอ้ดอนว่าบ้านของไอ้หมีมันใช้เส้นทางสายเนี่ย ต้นผาหันถามดอนที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ซึ่งเขาเองทำหน้าที่เป็นผู้ขับขี่ มั่นใจสิวะข้าเองเคยมาส่งมันถึงที่บ้านแล้ววะ บ้านมันไกลขนาดนี้เลยเหรอวะถ้าไม่ห่วงว่าเพราะอะไรไอ้หมีมันถึงหยุดงานไปหลายวันข้าคงไม่เสียเวลาหรอกป่านเนี่ยน้องแตงอ่อนของข้าไม่รู้นัดไอ้หนุ่มหน้าไหนไปรับแทนข้าแล้วก็ไม่รู้ ต้นผาบ่นพลางสายตาจับจ้องมองบนถนนเบื้องหน้าทั้งที่มีแค่แสงไฟมัวหมองจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์ซึ่งมันถูกขายผ่านเจ้าของเดิมมาไม่ต่ำกว่า3 คนขึ้นไปแล้วกระมัง ยิ่งตกดึกสายลมแผ่วเบาพัดมากระทบร่างกายจนเพื่อนเกลอทั้งสองรู้สึกหนาวเย็นยะเยือกไอระเหยเป็นหมอกควันสีจางทำให้การมองเห็นในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ยากลำบากยิ่งขึ้นเป็นเวลานับร่วมเกือบ2 ชั่วโมงเต็มต้นผาไม่เห็นว่าจะมีรถคันใดวิ่งผ่านบนถนนสายนี้ให้เห็นเลยแม้แต่คันเดียว เฮ้ยไอ้ดอนมึงบอกว่าเคยมาส่งไอ้หมีมันใช่ข้าถามจริงบ้านไอ้หมีเนี่ยมันอยู่คนละโลกกับข้าหรือไงวะทำไมมันถึงได้ดูทุรกันดารนักอะ เลยโค้งหักศอกด้านหน้าไปเดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะเอ็งจะบ่นอะไรนักหนาวะไอ้ผาไหนเอ็งบอกว่าเป็นห่วงไอ้หมีมันไง ทั้งสองคนคุยกันระหว่างต้นผาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเส้นทางขอดแคบลงและเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระแล้วยังเป็นเนินเขาสูงชันแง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 น เฮ้ยเสียงรถมีรถวิ่งมาทางนี้มึงได้ยินไหมวะไอ้ดอน เออได้ยินหูข้าไม่ได้บอดเฮ้ยไม่ได้หนวกว่าแต่มึงจะตื่นเต้นอะไรนักหนาวะกับแค่เสียงรถคนผ่านเนี่ย ก็ตั้งแต่ข้าขับมายังไม่เจอรถบนถนนเส้นนี้สวนผ่านมาให้เห็นสักคันนะสิ แงนแงนเอียดเอียดโครมแกรกแกรก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนั้นวะเสียงมันเสียหลักตกเขาเลยวะ นอนไง น่าจะไปเนินเขานั่นกลุ่มควันลอยฟุ้งเหม็นไหม้มาถึงนี่เลย ต้นผากับดอนรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูที่เกิดเหตุพวกเขาทั้งสองพบเห็นร่องรอยของรถมอเตอร์ไซค์ถูถลายลงเนินเขาจนป่าต้นไม้ข้างถนนแหวกลู่เอนเป็นทางยาวไปถึงด้านล่างซึ่งลึกจากพื้นถนนประมาณ20 เมตรควันขาวจากท่อไอเสียรถลอยขละคลุ้งส่งกลิ่นเหม็นไหม้ตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ จอดตรงนี้ก่อน ข้าดูจากสภาพแล้วคนขับไม่น่ารอดวะเอาไงดีต่อวะไอ้ผา ข้าว่ารีบไปกันเถอะดีไม่ดีเองกับข้าจะซวยเอาอะ จะดีเหรอวะถ้าเกิดเขายังไม่ตายอะ ขณะต้นผากับดอนกำลังโต้เถียงกันจะอยู่บริเวณนั้นก็กลัวว่าหากใครมาพบเข้าจะคิดว่าพวกเขาทั้งสองเป็นสาเหตุให้รถมอเตอร์ไซคันนั้นตกเขาไอ้ครั้นจะทิ้งไปเลยหากคนขับขี่รถมอเตอร์ไซคันนั้นบาดเจ็บต้องการความช่วยเหลือล่ะทำให้ทั้งสองเริ่มลังเลว่าจะอยู่หรือจะไปดี โอ้ย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย น่าไงไอ้ผาเอ็งได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือมา ผาลงจากรถมอเตอร์ไซค์ที่เขานั่งคล่อมอยู่เพื่อเตรียมจะออกไปจากบริเวณนั้นแต่ดอนยังยืนชะโงกดูสถานที่เกิดเหตุจึงทำให้ทั้งสองได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากด้านล่าง หูข้าไม่ได้บอดตาก็ไม่ได้หนวกเหมือนกับเองอะไรอะดอน ตาไม่ได้บอดหูไม่ได้หนวกได้ทีสวนกลับกูยับเลยนะไอ้เวรทำยังไงจะมองเห็นถึงด้านล่างนั่นได้วะคนเจ็บเขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวข้าสตาร์ทรถหันไฟหน้ารถลงไปด้านล่างส่วนเองก็ดูว่าเขาอยู่ตรงไหน ต้นผาพูดจบก็เดินไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ทันทีโดยเขาพยายามหันไฟด้านหน้ารถให้ส่องถึงด้านล่างซึ่งเกิดอุบัติเหตุในขณะดอนใช้สายตามองควานหาถึงที่มาของเจ้าของต้นเสียงร้องขอความช่วยเหลือนั่น ข้าเห็นแล้วไอ้ผาคนเจ็บอยู่นั่นทั้งรถทั้งคนค้างอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ต้นนั้นน่ะ มึงล็อกพิกัดไว้ให้ชัวร์นะไอ้ดอนเดี๋ยวข้าดับเครื่องรถแล้วค่อยลงไปช่วยด้วยกัน ต้นผากล่าวจบก็บิดกุญแจดับเครื่องรถแล้วเดินมาที่ดอนทั้งสองเริ่มวางแผนที่จะลงไปช่วยเหลือคนเจ็บด้านล่าง งั้นเองค่อยๆเดินตามหลังข้าลงไปนะไอ้ผาข้าดูเอาไว้แล้วว่ามีจำพวกต้นไม้ให้พวกเรายึดเกาะลงไปถึงตัวคนเจ็บด้านล่างได้สบายเลยว่ะ จะช่วยก็รีบลงไปได้แล้วแทนที่คนด้านล่างนั่นจะรอดเดี๋ยวจากหน่วยกู้ชีพก็ได้กลายเป็นหน่วยกู้ศพแทนกันพอดีหรอกไอ้ดอน ดอนเกาะกิ่งไม้ค่อยๆไต่ลงไปด้านล่างด้วยความระมัดระวังซึ่งมีต้นผาเดินเกาะกิ่งไม้ไต่ลงเนินตามหลังดอนไปไม่ห่าง เมื่อดอนเห็นว่าพวกเขาทั้งสองน่าจะใกล้ถึงตัวคนบาดเจ็บก็พยายามตะโกนเรียกเขาดู หวัดดี ยังอยู่ไหมครับยูฮูคนเจ็บยังอยู่ไหมส่งเสียงตอบหน่อย ดอนตะโกนเรียกในขณะที่เขาและผาหยุดพักได้ยินแต่เสียงกิ่งไม้โดนลมพัดเสียดสีกันดังแข่งกับเสียงเต้นของหัวใจหอบเหนื่อยของพวกเขา แอดแอดกรึกกรึกตึกตึกตักตักตึกตึกตักตัก ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกข้าว่าเขาอาจจะตายแล้วก็ได้เอ็งกับข้ากลับกันเถอะไอ้ดอน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มึงเงียบสักประเดี๋ยวได้ไหมวะข้าว่าข้าได้ยินเสียงเขาอยู่นะเว้ย คนด้านล่างน่ะถ้ายังอยู่ช่วยส่งเสียงดังๆกว่านี้หน่อยได้ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นั่นไงคราวนี้เองได้ยินชัดหรือยังว่าไอ้ผา ได้ยินแล้วมึงก็รีบลงไปก่อนสิวะให้ข้าช่วยถีบลงไปไหม ความมืดบวกกับพื้นที่ลาดชันเป็นอุปสรรคให้ทั้งสองลงไปช่วยเหลือคนเจ็บด้านล่างอย่างยากลำบากแต่ดอนและต้นผาหาได้ละความพยายามไม่ในที่สุดพวกเขาทั้งสองก็ลงไปถึงตัวคนเจ็บจนได้ เป็นไงบ้างคุณจะพอขยับตัวไหวหรือเปล่า
คุณคืออะไรกันกูไอ้หมีเองเนี่ยพวกมึงสองคนนี่จำเสียงกูไม่ได้หรือไงโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยจะตายแล้วช่วยด้วยเฮ้ย
ต้นผาก้มมองใบหน้าที่มีเลือดไหลอาบจากบริเวณเหนือศีรษะครั้นพอลมพัดกิ่งไม้วูบไหวทำให้เงามืดที่ถูกกิ่งก้านใบบดบังจากแสงจันทร์สลัวส่องให้เห็นถึงคนเจ็บชัดขึ้น เอาเฮ้ยไอหมีเป็นมึงจริงๆด้วยอ่ะ
ก็ข้าเองสิวะโอ้ยเจ็บจะตายอยู่แล้วช่วยข้าออกไปก่อน
เอาไงดีรถทับขาไอหมีมันอยู่ไอผา กึกแกรกซ่าซ่าโครม ต้นผายกเท้าถีบรถมอเตอร์ไซค์คันที่ทับขาไอ้หมีเพื่อนของเขาอยู่จนมันขยับหล่นร่วงลงไปด้านล่างทำให้ขาของไอ้หมีหลุดจากการถูกกดทับทันที
เฮ้ยรถกูจบเหตุกันเพราะมึงคนเดียวเลยไอ้ผา
เอ้ามึงไม่บอกตั้งแต่แรกว่าให้ช่วยรถไม่ต้องช่วยมึงกูกับไอ้ดอนจะได้ช่วยกันยกรถมึงขึ้นมาแล้วถีบมึงลงไปแทนรถเอามะ เฮ้ยไหวไหมมึงเดี๋ยวพวกกูช่วยกันพยุงแล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปนะ
ไหวก็ไหววะโอ้ยระวังช่วยประคองแขนกับขากูด้วยโอ้โหเจ็บเจ็บมากเอายาหม่องมาทาที
ทั้งสามค่อยๆไต่ขึ้นมาจากไหล่เขาลาดชันด้วยความยากลำบากต้นผากับดอนช่วยไอ้หมีเพื่อนของพวกเขามาถึงบนถนนด้านบนที่รถมอเตอร์ไซค์ของต้นผาจอดอยู่จนได้ ต้นผาและดอนวางร่างของไอ้หมีลงบนพื้นหญ้าข้างถนนพวกเขาเองทั้งสองก็ทรุดลงไปนั่งกองอยู่กับพื้นด้วยความเหน็ดเหนื่อย เอาไงไอ้หมีมึงจะให้พวกกูสองคนพาไปโรงพยาบาลไหนเอาใกล้สุดแถวนี้มึงคนพื้นที่น่าจะรู้ดี ขอพักอีกสักแป๊บอีกสัก5 นาทีเถอะวะขากูสั่นพับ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 เลยวะเฮ้ย ต้นผาหันพูดกับเพื่อนทั้งสองในระหว่างนั่งยืดขาเหยียดยาวลมพัดมากระทบร่างกายวูบทั้งที่เหงื่อยังไหลผุดเป็นเม็ดเล็กๆเกาะพลาวบนใบหน้าแต่มันกลับทำให้ต้นผารู้สึกหนาวเย็นยะเยือกจนขนลุกขี้ฟูโดยไม่ทราบสาเหตุ
จะไปก็รีบไปกันเถอะอยู่เนี่ยข้าเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีเลยว่ะ
ต้นผาเอ่ยจบก็ลุกขึ้นไปคร่อมรถมอเตอร์ไซค์ขณะดอนช่วยพยุงร่างของหมีให้ยืนขึ้นต้นผาสตาร์ทรถไฟด้านหน้าส่องให้เห็นร่างของหมีต้นผาถึงกับสะดุ้งโหยงเมื่อเห็นเพื่อนอย่างไอ้หมีมันกำลังยืนกระต่ายขาเดียวส่วนแขนของมันขาดหายไปข้างหนึ่งและร่วงหล่นอยู่บนพื้นหญ้าริมถนนมืออีกข้างของไอ้หมีมันถือขาขาดของมันเอาไว้
เอ้ยไอ้หมีมึงสาหัสขนาดนี้เลยเหรอวะเพื่อนงั้นต้องรีบไปหาหมอด่วนแล้ววะมาเดี๋ยวกูช่วยเอง
พูดจบต้นผาลงจากรถทั้งที่สตาร์ทเครื่องรอเอาไว้เพื่อช่วยดอนพยุงหมีมานั่งคร่อมบนรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองประคองหมีมานั่งเรียบร้อยขณะดอนนั่งประคองร่างไอ้หมีอยู่ท้ายรถ
รอแป๊บกูไปหยิบอะไรให้มึงก่อนเพื่อหมอเขาซ่อมได้
ต้นผาพูดพลางไปหยิบแขนข้างที่ขาดร่วงหล่นอยู่บนพื้นหญ้าของไอ้หมีเดินนำเอามาให้ดอนถือเอาไว้ รีบๆหน่อยเถอะไอ้ผากูว่าไอ้หมีมันเสียเลือดไปมากแล้ววะเนี่ยหน้าของมันซีดกับผิวน้องแตงอ่อนของมึงเลยวะ แงนแงนแงน ไม่มีประโยคคำตอบจากผาเขารีบบิดคันเร่งรถขึ้นเนินสูงชันอย่างเร่งรีบด้วยความรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนอยากให้เพื่อนอย่างไอ้หมีมันถึงมือหมอโดยเร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แต่เนื่องจากรถค่อนข้างเก่าและซ้อนสามด้วยแล้วยิ่งทำให้มันวิ่งช้าลง
กูรู้สึกไม่ไหวแล้วอ่ะเพื่อน
เสียงไอ้หมีมันโอดครวญแผ่วเบาเต็มทีขณะรถวิ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดของเนินต้นผาชะลอจอดรถ
ทนอีกหน่อยเถอะวะเพื่อนไหนมึงบอกว่าพอขึ้นถึงยอดเขานี่แล้วก็ถึงไม่ใช่เหรอไหนล่ะกูไม่เห็นโรงพยาบาลที่มึงพูดถึงเลยอะ
ต้นผาจอดรถหันถามไอ้หมีเพื่อนของเขาซึ่งดอนเองเสื้อผ้าเลอะเกรอะเต็มไปด้วยเลือด
ถึงแล้วจริงๆปล่อยกูลงได้แล้ว ถึงอะไรของมึงวะไอ้หมีกูเห็นมีแต่ป่ารกทึบเต็มสองฝั่งอะ
กูจะลงตรงนี้แหละกูบอกว่าถึงก็ถึงสิวะ
ไอ้นี่ถ้าจะเสียเลือดจนเป็นบ้าไปแล้วแขนขาที่ขาดของมึงแล้วมึงจะทำยังไงอะ
ต้นผาลงจากรถมอเตอร์ไซค์พร้อมหันมาถามไอ้หมีที่มันพยายามยืนด้วยขาข้างที่เหลืออยู่โดยมีดอนยืนขนาบข้างเพราะเป็นห่วงกลัวว่าเพื่อนจะล้มลง
ไอ้ดอน มึงเอาขาอีกข้างคืนกูมาพวกมึงส่งกูแค่นี้แหละ
ไอ้หมีหันไปพูดกับไอ้ดอนซึ่งยืนถือขาข้างที่ขาดของมันอยู่ ไอ้นี่ถ้าจะเป็นบ้าแล้วจริงๆ
พวกมึงกลับไปได้แล้วกูทนต่อไปไม่ไหว รู้สึกเหมือนชิ้นส่วนอื่นของกูมันจะ
กรึก ตุบ ไอ้หมีมันยังพูดไม่ทันจบประโยคด้วยซ้ำหัวของมันหลุดออกจากบ่าร่วงตกลงบนพื้นถนนกลิ้งมาหยุดตรงปลายเท้าของต้นผาพอดิบพอดี ไม่เพียงแค่นั้นร่างของไอ้หมีที่เหลือขาและมืออย่างละข้างกระโดดมาใกล้ต้นผาที่ยืนตะลึงแน่นิ่งร่างไม่มีหัวของไอ้หมีมันใช้มือข้างที่เหลือหยิบผมแล้วหิ้วหัวของมันชูขึ้น
กูบอกแล้วไง ว่าส่งกูแค่นี้พอ
ร่างแขนขาขาดอย่างละข้างของไอ้หมีหิ้วหัวของมันที่ปากกำลังขยับไปมา อย่าบอกนะว่ามึงตายไปแล้วอ่ะ
แล้วมึงคิดว่ายังไงล่ะขอบใจนะที่อุตส่าห์ดันด้นมาหาเพราะเป็นห่วงกู
ไอ้ดอนรีบเผ่นกันเถอะกูไม่ไหวแล้ว ผีไอ้หมีมันชัวชัดแน่เลย ต้นผาตะโกนบอกดอนปากสั่นขาวซีดเขารีบคล่อมรถมอเตอร์ไซค์สตาร์ทเครื่องรอดอนมาขึ้นนั่งซ้อนท้ายและบิดคันเร่งรอ
ไอ้ดอนมึงนี่หลอกไอ้ผามาถึงนี่เชียวนะมึงช่วงลงเนินเขามึงก็บอกมันหน่อยเดี๋ยวได้หัวขาดตายตามมาอยู่ด้วยกันกับพวกเราเนี่ย <laughs>
ไอ้หมีที่ร่างของมันเองใช้มือยืนหิ้วหัวชูขึ้นขยับปากพูดทำเอาต้นผาหันมองไปที่ดอนภายในดวงตาของต้นผาเต็มไปด้วยประโยคคำถามซึ่งดอนเองจากตอนแรกที่ชวนผามาเยี่ยมไอ้หมีเริ่มจะเปลี่ยนไปมีเลือดค่อยๆไหลซึมออกมาจากลำคอของดอนจนเลอะเปรอะเปียกโชกชุดที่ดอนใส่ดอนยกมือขึ้นจับรอยแผลที่ค่อยๆปลีแยกออกจากลำคอทำให้หัวของดอนหล่นตุบเลือดบริเวณลำคอพุ่งกระเซ็นยังกับน้ำพุ ต้นผาอ้าปากค้างถึงกับช็อกแทบเสียสติ พวกมึงรวมหัวกันหลอกกูเหรอ ต้นผาพูดได้แค่นั้นเขาบิดคันเร่งรถลงเนินเขาไปอย่างรวดเร็วในขณะที่ศีรษะของดอนที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้นถนนกำลังจะอ้าปากพูดทั้งที่ร่างกายไร้หัวของดอนยกมือขึ้นจะห้ามปรามต้นผา เอียดเอียดเอียดโครม พอเถอะไอ้หมีกูว่าไอ้ผามันคงจะรู้ตัวแล้วละมั้งว่าพวกเราตายพร้อมกันตั้งแต่คืนนั้น
รู้หรือเปล่าพรุ่งนี้เวลาเดิมพวกเราก็เจอกันอีกอยู่ดี
ภายในวัดที่เงียบสงัดศพหัวขาดทั้งสามถูกบรรจุใส่โลงเอาไว้รอญาติมานำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาซึ่งผู้เจอศพของพวกเขาได้แจ้งต่อผู้ใหญ่กับกำนันและไปดูที่เกิดเหตุก็พบว่ามีเส้นลวดผูกขึงระหว่างต้นไม้สองต้นตัดทางลงช่องเขาทำให้ผู้เดินทางสัญจรยามค่ำคืนโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ขณะรถวิ่งลงเขาด้วยความเร็วทำให้เส้นลวดนั่นบาดตัดคอผู้ขับขี่จนคอขาดกระเด็น ชาวบ้านแถวนั้นจึงไม่มีใครกล้าใช้เส้นทางช่องเขาเส้นนี้อีกสวบสวบ ท่ามกลางแสงจันทร์สลัวเงาของใครบางคนกำลังนำเอาตะปูตอกลงบนต้นไม้ม้วนขดลวดถูกผูกดึงขึงจนตึงระหว่างต้นไม้อีกฟากไปยังอีกฟากหนึ่งของถนนทางลงหุบเขา เงาดำนั่นมันกะระยะความสูงของลวดให้พอดีกับช่วงคอของคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ แงนแงนแงน เมื่อมีเสียงรถกำลังจะผ่านเส้นทางนี้ร่างในชุดดำที่ปกปิดมิดชิดมันยืนแสยะยิ้มมุมปากรอดูผลงานของมัน